สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมในหลายคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังถึงที่มาที่ไปของว้าแดง ซึ่งในช่วงปีพ.ศ. 2524 ผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ากองกำลังทหารพรานก็คือชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 514 หรือว่าหน่วยเชปเปอร์นะครับเขาก็ได้เคลื่อนกำลังเข้าไปปราบปรามกองกำลังของขุนซาในพื้นที่บ้านหินแตกก็คือบ้านเทิดไทยบ้านร่วมใจในปัจจุบันนั่นเองนะครับจากนั้นกองกำลังของขุนสาก็ได้เคลื่อนกำลังจากพื้นที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงของจังหวัดเชียงรายแล้วก็เลาะลงมาตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้านท่าตอนอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ไปอยู่ที่ ฐานดอยหัวม้าแล้วก็ฐานหนองหลวงนะครับก็ได้เล่าข้อมูลข่าวสารทั้งหมดมาให้พี่น้องก็ประมาณสัก20 กว่าคลิปเห็นจะได้นะครับและผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่ามีนักวิชาการต่างๆเนี่ยนะครับเขาได้ออกมาพูดได้ออกมาคุยออกมาเสวนาออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณแนวเขตของประเทศไทยซึ่งวันนี้ผมจะนำคำพูดของเสโหน่ง ท่านพลโทพงศกร รอดชมพูที่ปรึกษากรรมาธิการทหารฝ่ายความมั่นคงซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับ เดลินิวส์ออนไลน์ไว้เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันว่าแง่คิดมุมมองของท่านเนี่ยคิดแบบไหนคิดอย่างไรนะครับไปฟังพร้อมกันเลยครับ
หลักการทั่วไปสมัยใหม่ก็ใช้อาวุธยาวทั้งนั้นแหละระยะไกลก็ปืนใหญ่ยิงเข้าไปของเขามีปืนครกผมก็เชื่อว่ายิงได้อย่างมากกว่า9 กิโล
ปืนโคนี้ไป9 กิโลแล้ว
ก็แล้วแต่ประเภทไงเราไม่รู้ไกลสุดของเขาเนี่ยนะจริงๆมันนิดเดียว แต่ไกลสุดของเขาถ้าจะมีอยู่จริงๆถ้าจะได้ของดีมากๆเลยเนี่ยไกลสุดเลยนะ เราก็โอเคเราก็มีใช้ปืนใหญ่20 30 40 กิโลแล้วแต่ประเภท เราก็เอา20ยิงไปก่อน เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอามาจากไหนอีกใช่ไหมมันอาจจะมีซ่อนอยู่เราก็ไม่รู้ถ้าเขามีซ่อนเราก็ยิงมาได้เนี่ยเราค่อยว่ากันแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าอพยพประชาชนมาสัก20 กิโลเนี่ยปลอดภัยละ ผมว่าเขายิงไม่ถึง10หรอกยังไงก็ไม่ถึง3 เดือนเนี่ยเขาจะ สร้างบังเกอร์ทำหลุมหลบภัยแล้วก็วางระเบิด ไว้ทั่วหมดนะคุณเข้าไม่ได้คุณจะเสียพื้นที่ไปเลยอัตโนมัติ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือคุณไม่ต้องรื้อหรอกเดี๋ยวเรารื้อให้ ใช้ปืนใหญ่ตูมตามเนี่ยก็เรียบหมดอ่ะคุณเอาของสำคัญอ่ะนี่หนีไปนะครับซึ่งเขาก็คือครั้งเนี้ยที่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่แบบที่บอกว่าอยู่มา30 ปีนะ ช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามจะตั้งรัฐ แล้วครั้งนี้ที่มีปัญหาคือเขาบอกว่าเป็นที่ของเขา
อ่า
อันนี้เขาพูดทั้งไม่พูดจะไม่มีปัญหา
ครับ
เราก็บอกคุณจะไปหน่อยเดี๋ยวก็อยู่หรือก็ไปแต่เขาบอกว่าเขาไม่ไป ที่เกิดเหตุกันเมื่อเดือนที่แล้วนู้นนะ มี2 เรื่องนั่นเองคือบอกเขาไม่ไปและตอนนี้เป็นที่ของเขา
เนี่ยคือจีนเนี่ยก็หนุนว้าแดงอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมันถึงวันวันหนึ่งที่ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดลงแล้วก็ทางทหารไทยเนี่ย ไปบุก ยิงไปบุกไล่ว้าแดงขึ้นมาเนี่ยมันจะขยายวงไปถึงปัญหาระหว่างไทยจีนไหมครับอาจารย์
ความเห็นผมนะคือมันมีขั้นตอนอยู่เอาบอกขั้นตอนซะก่อนมันจะได้ไม่งงว่ามันจะตีกันเลยหรือไงไม่ใช่คือตอนนี้เนี่ย เท่าที่คุยกระทรวงต่างประเทศยังไม่ได้ขยับเรื่องจีนซึ่งวันนี้จีนก็จะเดินทางมา 19-20 2 วันใช่ไหมครับผมก็เชื่อว่าไทยเนี่ยน่าจะถือโอกาสนี้แหละไปคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาสองเรื่องนี้แหละสองเรื่องก็คือเรื่องเขตแดนที่เขาลุกล้ำมาเอาแผนที่ไปให้เขาดู
ครับ
แล้วก็หาโอกาสไปคุยกับทูตจีนในประเทศไทยเขาจะได้งานไปที่ปักกิ่ง เพราะปักกิ่งเป็นคนสั่งใช่ไหมแล้วก็พอคนที่มาร่วมงานเขาเป็นตัวแทนจากจีนมาพอทูตจีนก็รู้เนี่ยมันก็จะดูแผนที่ รู้แผนที่ปั๊บชัดเจนว่าล้ำหรือไม่ล้ำมันก็จบแต่ว่าปัญหาคือประเทศไทยไม่พูดเลยว่าเขาล้ำหรือไม่ล้ำ
ครับ
นะอันนี้เป็นจุดอ่อนมาก
อืม
ทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้แล้วคนไทยก็ไม่รู้จะสนับสนุนยังไงหรือจะทำอะไรยังไงจริงๆมันต้องลุกบอกเลยว่าล้ำไม่ล้ำพูดให้ชัดพอชัดปั๊บท่าทีเราจะได้ออกไปได้ทางจีนก็บอกคุณไม่มีปัญหาอะไรนี่คุณไม่ออกข่าวอะไรเลยแสดงว่าเขาอาจจะไม่ล้ำก็ได้
ครับ อ่า
แล้วทางว้าเขาบอกเนี่ยที่ของเขาเอาอย่างนั้นเป็นของเขาสิ ใช่ไหมก็คุณไม่พูดสักคำอ่ะเหมือนกับกระต๊อบที่มันอยู่ในนั้นแล้วปักป้ายอันหนึ่งว่าขอครอบครองปรปักษ์
อ่า
พ้น10 ปีคุณก็ต้องให้เขา
ครับ
จริงป่ะนั่นหลักการเดียวกันดังนั้น 19-20 เนี่ยผมก็หวังว่าจะมีการขยับขับเคลื่อนหรืออย่างน้อยสุดมีการพูดประกาศร่วมกันว่าไทยกับจีนเนี่ยจะร่วมงานกันในเรื่องของว้า แดงแต่ถ้าไม่มีเลยนะ เท่าคุณทิ้งโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
เออใช่
ก็ลองดูวันนี้พรุ่งนี้ถ้าไม่มีข่าวไม่มีการพูดคุยไม่มีการออกมาอย่างน้อยสุดฝ่ายไทยแถลงฝ่ายเดียวก็ได้ว่าคุยกับจีนแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเลยนะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง
อืม นอกจากจีนด้วยวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยทางพม่าส่งตัวแทนเข้าประชุมแล้วถ้าเกิดเราคุยกับพม่าแล้วส่งไปถึงมินอ่องหล่ายเนี่ยเขาจะคุยกันได้ไหมครับ
พม่าไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่หรอกมันแค่เป็นเจ้าของประเทศโดยนามนะแต่พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่หรอก
ครับ ขยายอิทธิพลมาแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยมันถือว่าเป็นภัยคุกคาม ของไทยมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
คือมีคนค้ายาอยู่ข้างบ้านอ่ะ
คุกคามมากนะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยจะต้องมาตีความมาให้เกียรติอะไรกันผมก็ปวดหัวเขาไม่ใช่ประเทศนะเขาเป็นกองกำลังติดอาวุธเป็นยาเสพติดแต่เนี่ยวิธีการโอเคเราอาจจะ
ครับ ครับ
เมื่อวานก็ พูดอะไรแปลกๆไปแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะคือตอนแรกบอกว่าขึงขังว่า18ใช่ไหม
ครับ
เขาก็เฉยอ่ะเขารู้ว่าคุณไม่มีอะไรพูดง่ายคุณไม่มีน้ำยา
อืม
เขาก็อ่ะงั้นแล้ว18แล้วเป็นไงอ่ะไทยเงียบไทยถอยอ่ะถอยก็ถอยไปถอยไปให้สุดทางแล้วกันแต่นี่มันก็โอเคครับคุณจะถอยเนี่ยคุณจะเป็นต้องกำหนดเวลาครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้ต้องชัดเจน ว่ากี่วัน3วัน7วันแต่คุณจะต้องไปบอกกับจีน แต่คุณไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าตัวว้าที่อยู่ฟ้าใต้เนี่ยมันเป็นทหารธรรมดาไม่รู้เรื่อง
ครับ
มันต้องว้าเหนือนู่นพวกเหมือนกับพวกเป็นฝ่ายรัฐบาลอ่ะใช่ไหมเป็นรัฐบาลของเขาอ่ะก็ไปบอกจีนให้จีนไปคุยกับว้าตรงนั้นหรือเราจะสื่อสารตรงก็ได้เข้าไป อย่างไรก็ตามเนี่ยว้าทางเหนือเนี่ยจะต้องรับทราบเรื่องนี้ผมจริงเดือนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเดินทางไปว้าเหนือนะ เพื่อจะไปถามเรื่องนี้ แล้วก็กลับมาวันที่18ใช่ไหม
ครับ
นั่นแปลว่าเขามีสัญญาว่าเขาจะไม่ออก จริงไหมเมื่อคุณไม่ตอบอ่ะ
ครับ
เมื่อคุณไม่ตอบเขาบอกว่าคือฝ่ายไทยก็บอกว่าให้คำตอบเราวันที่18ไม่ได้บอกว่าถอยไม่ถอยนะบอกให้คำตอบว่าจะเอายังไง ซึ่งวันที่18เขาเงียบ
ครับ
การเงียบแปลว่าเขาไม่สนคุณไม่สนใจคุณแล้วคุณจะทำอะไรคุณก็ถอยสิครับตอนนี้ถอยกรูดเลย ทำตัวเหมือนรัสเซียอีกแล้ว เวลาเดี๋ยวผมจะเอานิวเคลียร์มาใส่เอา ไอ้อับลัมมาให้คุณจะนิวเคลียร์เขาเอามาให้คุณก็ถอยเปลี่ยนไปอีกแล้วเดี๋ยวถ้าค่ำมาถอยอีก คุณอย่าทำอย่างนั้นทำแบบไทยๆอ่ะตรงไปตรงมาก็ไปคุยกับจีนซะผมให้โอกาสนะเพราะยังเชื่อว่าประเทศไทยจะไม่ทำอะไรเพราะไม่รู้เรื่องจะทำยังไง
ครับ
คุณต้องไปคุยกับว้าเหนือให้ได้แล้วก็ให้เวลาเขาระยะหนึ่งอาจจะจีนให้เวลาสัก7 วันคุยให้รู้เรื่องให้เขาคุยแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเงียบนะ คุณลุยได้ละ
ภาคที่3ออกมายืนยันเลยว่าทางทหารเนี่ยพร้อมรบแต่อาจารย์โหน่งบอกว่าการตัดสินใจจะลั่นกระสุนนัดแรก อยู่ที่รัฐบาลเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นภาพฐานว้าบนยอดดอยมาหน่อยถ้ามันไหลไปถึงจุดที่ว้าเขาไม่ยอมถอย แล้วเราต้องใช้กำลังอย่างชัยภูมิอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เอารูปนี้ก็ได้เอารูปเดี๋ยวจะมีอีกพวกภาพหนึ่งที่มันเป็นรูปจากข้างบน
ขยายเลยนะแล้วก็ให้อาจารย์หน่ออธิบาย
เอาตัวนี้ก่อน เอาหลักง่ายๆก่อน
ครับ
เวลาที่เรารัชกาลที่4เนี่ยท่านทำแผนที่กับทหารของอังกฤษเนี่ยร้อยเอกเนี่ยนะมีในกองอะไรก็ว่านไป เขาแบ่งเป็นสองอย่างคือแบ่งตามน้ำกับแบ่งผิวเขา
ครับ
นะ ตามน้ำก็คือฝั่งน้ำฝั่งนู้นเป็นพม่าฝั่งน้ำฝั่งนี้เป็นของไทยตรงกลางไม่มี แล้วก็ทิวเขาเนี่ยใช้สันปันน้ำ คำว่าสันปันน้ำก็คือยอดเขาเนี่ยฝนตกลงมามันไหลทางไหนเป็นของคนนั้น ถ้าเกิดมันอยู่บนยอดเขาแสดงว่าคุณอยู่ตรงที่เขาสันปันน้ำพอดีใช่ไหม
ครับ
ตรงนั้นเป็นที่ห้ามอยู่ ถ้าดูตามรูปนี้คุณอยู่บนยอดเขาใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ มันอยู่ยอดสูงสุดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
พูดง่ายคือว่าถ้าฝั่งเขาเห็นไทยปั๊บแสดงว่าคุณล้ำไม่ต้องคิดอะไรเลย
อืม
ดูง่ายๆคุณต้องไม่เห็นไทย
ครับ
แล้วไทยเนี่ยต้องไม่เห็นฝั่งนู้นคือต้องอยู่แม้ว่าเป็นเขาสูงๆเนี่ยคุณต้องอยู่ข้างฝั่งไทยเขาก็ต้องอยู่ข้างฝั่งเขาแต่เขาขึ้นบนเขาเนี่ยจริงๆโดยหลักการทั่วไปคุณไม่ต้องไปพิสูจน์แหมต้องแหมมีคนมาพูดบอกว่าโอเคเนื่องจากว่าเรามียังไม่มีการปักปันเขตนะคือสมัยก่อนเนี่ยเขาปักปันเขตแดนแบบโบราณนะเขาพูดเป็นทิวเขาหนึ่งทิว
ครับอาจารย์
พอเป็นหนึ่งทิวปั๊บรู้สึกจะถนนธงชัยใช่ไหมถนน ทิวเขาถนนธงชัย น่าจะใช่ เขาเนี่ยมันก็มีเขาเดียวอะ มันไม่สามารถจะมีสองธงชัยสามธงชัยสี่ธงชัยใช่ป่ะนี่คือปัญหาของเขา แต่เขาบอกว่าโอเคตัวของพม่าก็อีกภาษาหนึ่งเขาก็ต้องมาคุยว่าภาษาของคุณเนี่ยมันคือตัวนี้ป่ะแค่นั้นเองซึ่งปกติเขารู้กันอยู่แล้วตั้งเป็นร้อยปีแล้วทำไมจะไม่รู้เขาเป็นยังไงปัญหาของคุณก็คือเขาไม่ฟังคุณไง
อืม
นะมีแค่นั้นเองเขาไม่สนใจคุณนะพูดง่ายๆอันนี้ก็ขออีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปที่ว่ามีการขี่ของกรมแผนที่ทหาร ที่บนเขายอดเขานะแล้วเขารับเข้ามา
ครับ
ก็น่าจะเป็นที่ หัวม้าใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นหัวม้านะ
ครับ
จะเป็น เนินหัวม้าเนี่ยข้างบนนี่ก็เป็นแนวถ้าดูแนวก็แนวพม่ากับแนวประเทศไทยนะครับแล้วก็เขาก็เลยเข้ามาเนี่ย เลยเข้ามาในบางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เลยเข้ามาเป็น100 เมตรอาจจะเป็นกิโลเลย
ครับ
นะเพราะว่าเขาเห็นไทยชัดเจนอยู่ ตรงนี้มันก็แสดงว่าอะไรครับ เขาไม่ได้สนใจคุณไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอเคคุณจะบอกว่า เขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็ต้องให้อภัยได้ตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าเขาเป็นกองกำลังติดอาวุธเหมือนกับชาวบ้านเหมือนโจรอ่ะ เป็นโจรจะมีแผนที่ทหารไหม
อ่ะไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมเราถือว่าสมมติแต่ปกติเขาจะรู้อยู่สมมติว่าเขาไม่มีเราเลยให้อภัยเราจึงจะต้องเอาแผนที่เนี่ยไปแสดงให้ว้าเหนือดู
ครับ
ถ้าคุณไม่ยอมนะตรงนั้นคุณเล่นได้
ครับอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่ชัยภูมิมันอย่างภาพเมื่อกี้ไอ้ที่เขายึดแต่หัวดอยอย่างเดียวอาจารย์แล้วก็ขุดบังเกอร์ขุดอะไรเนี่ยไอ้ยุทธวิธีถ้าเกิดทหารไทยจะต้องไปเผด็จศึกเนี่ยในการเข้าไปเนี่ยมันลำบากมากน้อยแค่ไหนครับยุทธวิธีของทหารราบ
คือผมยังไม่เห็นด้วยในการที่จะไปบุกยึดเหมือนเขาที่เขามายึดนะ หลักการทั่วไปสมัยใหม่ก็ใช้อาวุธยาวทั้งนั้นอะระยะไกลก็ปืนใหญ่ยิงเข้าไป ของเขามีปืนครกผมก็เชื่อว่ายิงได้อย่างมากกว่า9
อืม
กิโล
คุณคนนี้ไป9 กิโลแล้วอาจารย์
ก็แล้วแต่ประเภทไงเราไม่รู้ไกลสุดของเขาเนี่ยนะจริงๆมันนิดเดียว
ครับ
แต่ไกลสุดของเขาถ้าจะมีอยู่จริงๆถ้าจะได้ของดีมากๆเลยเนี่ยไกลสุดเลยนะ เราก็โอเคเราก็มีใช้ปืนใหญ่20 30 40 กิโลแล้วแต
อืม่
ประเภท เราก็เอา20ยิงไปก่อน
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอามาจากไหนอีกใช่ไหมมันอาจจะมีซ่อนอยู่เราก็ไม่รู้ถ้าเขามีซ่อนแล้วก็ยิงมาได้เนี่ยเราค่อยว่ากันแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าอพยพประชาชนมาสัก20 กิโลเนี่ยปลอดภัยละผมว่าเขายิงไม่ถึง10หรอกยังไงก็ไม่ถึง
ครับตอนนี้มันมีข่าวมาด้วยว่าถ้าเกิดว่า จะเอาลูกยาวกันจริงๆนะตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยมันเริ่มมีความเคลื่อนไหวที่จะซ้อมแผนอพยพ ประชาชนในพื้นที่กันแล้วครับอาจารย์โหน่ง
ก็ควรทำ
ไอ้แผนอพยพประชาชนในพื้นที่เนี่ยขั้นตอนการปฏิบัติเป็นยังไงครับ
คือจริงๆมันจะมีเจ้าภาพก็คือตัวจังหวัด ให้เป็นเจ้าภาพอยู่ในฝ่ายพลเรือนนะ ฝ่ายพลเรือนเขาก็จะมีปกติมันมีอยู่แล้วล่ะว่าพวกน้ำท่วมเนี่ยจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาจะเอาแผนนั้นมาประยุกต์ตรงนี้ถ้าเกิดมีการยิงการตรงไหนที่จะไปรวมพลกันก่อน ในแต่ละที่เนี่ยเหมือนกับว่าตัวหมู่บ้านไปอยู่ที่ตัวตำบลแล้วตำบลจะขึ้นมาที่อำเภอตรงไหนแล้วจะ ไปไกลแค่ไหนซึ่งมาถึงตัวอำเภอเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยแล้วมันจะประมาณ30 กิโล ตอนนั้นผมเชื่อว่าเขาจะมาอยู่แถวอำเภอแต่มาอยู่ด้านหลังของอำเภอ
ครับ
แต่ไม่ใช่ตัวอำเภออยู่ข้างหน้านะปกติอำเภอมันจะพื้นฐานปกติไปทางประมาณ30 กิโล นะตอนนี้เราก็หวังว่ามันจะมีการขยับ ออกมาแต่ผมให้20 กิโลก็ปลอดภัยแล้ว
ครับ มันจะไอ้ฟังเส้นสุดท้ายมันจะไปถึงขั้นนั้นเลยไหมอาจารย์หลายคนเขาฟังเขาก็กังวลอยู่
ฟังไม่ฟังเนี่ยมันอยู่ที่ว่า19 20เนี่ยคุณคุยกับจีนไหม
อ่ะเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้
ถ้าคุณไม่คุยกับจีนเขาก็มีข้อยกเขาก็มีข้อแก้ตัวว่าทางหน่วยเหนือไม่ได้สั่ง แต่เราก็สามารถจะบอกเวลาได้บอกผมให้7 วันเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าข้างหน้าเกิดเหตุเขารู้แล้ว แล้วเขาก็ใช้เวลาในเดินทางไปคุยกับว้าเหนือได้คุยผู้บัญชาได้ ผมเชื่อว่าจริงๆเขารู้หมดแล้วล่ะแต่เขาจะลองดูว่าคุณมี กลิ่นไหม เขาจะลองดูคุณ
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์โหน่งว่านะทางฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลเรามันก็เงียบ มันเงียบผิดสังเกตไปไหมครับอาจารย์โหน่ง
เงียบทุกเรื่องแหละครับตั้งแต่กัมพูชามาแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ไปเรื่องระนองนั่นนะเงียบหมด เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาไม่อยากจะไปทำอะไร เพราะถ้าทำปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำแล้วจะทำถูกไหมหรือผิด นี่คือปัญหาของรัฐบาล
ถ้าคุยกับจีนเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแต่ว่าถ้าประเด็นคือถ้ามันออกลูกมาไม่คุยกับจีนเนี่ยอาจารย์โหน่งสถานการณ์อาจารย์โหน่งในช่วงท้ายเนี่ยช่วยวิเคราะห์หน่อย18 19ไม่ได้คุยกับจีนนะ แล้วก็ว้าก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ตรงยอดดอยนั่นแหละกระบวนการมันจะเดินไปยังไงต่อแล้วมันจะสุกงอมในช่วงไหนครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามทั้งที่อะไรนะที่เกาะกงเกาะกูดเนี่ยนะอาณาเขตเนี่ยคุณต้องบอกชัดเจนว่าของไทยอยู่ตรงไหนคือทุกวันนี้ ไม่ได้พูดเลยเรื่องที่ระนองก็ไม่พูดที่ว้าก็ไม่พูดคุณต้องบอกยกตัวอย่างที่ว้าเนี่ยคุณต้องบอกว่าล้ำไม่ล้ำ เป็นเรื่องแรกที่รัฐบาลต้องทำ
ใครควรจะพูดครับอาจารย์
ถ้าเป็นของที่ทางเรือต้องกรมประมง แล้วก็ขึ้นกระทรวงเกษตรแล้วเข้ารัฐบาลรัฐบาลต้องประกาศ
ครับ
แล้วต้องจัดการเรื่องคนไทยเนี่ยต้องใช้สิทธิการทูตนะครับแต่ว่าเราปล่อยเลยเถิดไปละไม่เป็นไร แต่อีกอันหนึ่งที่ว่าเนี่ยเราก็ต้องประกาศบอกว่าคุณล้ำเพราะว่าหลักการง่ายๆว่าอยู่เกินสันเขาเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้ว ประกาศเลยประกาศและยันไว้แล้วเราต้องเข้าใจว่าเขาไม่ใช่ประเทศนะเขาเป็นกองกำลัง แล้วก็เป็นพวกยาเสพติด ถ้าเป็นผม ผมจะให้เวลาเขา ควรจะให้เวลาบอกกี่วันอันนี้แน่ๆไม่ใช่บอกวันที่18เขาจะไม่ให้คำตอบไม่ใช่ เกิดวันนี้เราจะมีมาตรการละขยับมาตรการพอประกาศไปปังว่าเหนือจะรู้แล้วจีนก็รู้แต่คุณต้องไปคุยกับจีนกันนะให้เขาไปคุยว่าเหนือ ไม่งั้นมันคล้ายๆก็สี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็ต้องประกาศเสร็จปั๊บพอถึงเวลานั้นเขายังไม่ขยับอีกเราก็ต้องมีการเตือน
นะเป็นขั้นตอน
เหมือนกับเรือเข้ามายิงเตือนอ่ะ เราก็เตือนด้วยการยิงกระสุนควันครับมันมีอยู่9ฐานใช่ไหมยิงกระสุนควันไปอยู่ข้างบนหลังคาเขานะ9แห่ง ยิงไปเขาดูว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยไม่เหลือ จะอยู่ไหม แล้วก็ให้เวลาอีก1 วัน ถอน บอกไม่ต้องเข้าของไปเราคุณขนของติดตัวไปก็แล้วแต่เราให้เวลา7 วันแล้วไง ไอ้การที่เราไปบอกจีนให้ไปบอกว่าเนี่ยหมายความว่าเราจะเล่นมาตรการเล่นไม่หนักละไม่แข็งละ เขารู้แล้วว่าท่าทีคุณอย่างนี้ละแต่ถ้าเราบอกเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยไม่มีเส้นตายคุยไปเรื่อยๆคุณจบ
ครับนี่ก็คือแง่คิดมุมมองของเสธ.โหน่ง ท่านพลโทพงศกร รอดชมพูที่ปรึกษากรรมาธิการ ทหาร ฝ่ายความมั่นคงท่านพูดได้น่าสนใจ นะครับโดยเฉพาะคำที่ว่าล้ำแนวเขตประเทศไทยหรือไม่ทางทหารเนี่ยต้องออกมาพูดทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องออกมาพูดแต่ว่าในรอบหลายวันที่ผ่านมา ทหารก็ไม่พูดรัฐบาลก็ไม่พูดกระทรวงกลาโหมก็ไม่พูดนะครับคือทุกคนทุกท่านเนี่ยทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ยนะครับเลือกที่จะปิดปากเงียบ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์มันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรในพื้นที่มันก็มีข้อมูลข่าวสารบอกว่าทางฝากฝั่งของทหารเนี่ยมีการเตรียมพร้อมรอคำสั่งจากรัฐบาลแต่ทางฝากฝั่งของทหารเองก็ไม่ออกมาพูดเหมือนกัน แต่ข้อมูลที่ผมไปค้นคว้าไปล้วงเอาข้อมูลมาเนี่ยนะครับมันก็ มีข้อเท็จจริงปะปนอยู่เพราะว่าทหารในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายพวกเนี่ยเขาก็มีการเตรียมพร้อมหลายคนหลายท่านก็บอกว่ารอคำสั่งอย่างเดียวแต่การรอคำสั่งแล้วเมื่อไหร่ล่ะ นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกจำนวนมากนะครับก็รออยู่ว่าทางทหารจะว่ายังไงทางรัฐบาลจะว่ายังไงนะครับจริงอยู่ถึงแม้ว่าขณะนี้อาจจะมีข้อมูลข่าวสารบอกว่าทางจังหวัดทางกรมการปกครองเนี่ยนะครับกำลังมีแผนที่จะ อพยพพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนในพื้นที่แถบนั้นนะครับเอาไปไว้ในที่ซึ่งมีความปลอดภัยสูงจากนั้นก็จะต้องมีการขุดหลุมหลบภัยขุดหลุมบังเกอร์ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แต่ขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเงียบเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น เราก็มารอต่อไปหากมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ